วัตถุดิบหลักที่ 2สำหรับทำอีก 2 เมนูก็คือ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
มาแล้วครับบินมาเลย
วัตถุดิบอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นวัตถุดิบชั้นยอดสมัยก่อนนั้นเนี่ยเราจะได้กินเฉพาะเป็นฤดูของมันเท่านั้นนะครับ
ถูกต้องครับ
วัตถุดิบตัวที่ 2สำหรับทำเสิร์ฟ 2 เมนูในโจทย์ อาหารอีสานรสแซ่บก็คือแมงดานาจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุดยอดเลยต้องบอกว่าถิ่นของแมงดาเลยนะในขณะที่ดูกระทะของผู้ท้าชิงกันก็ยังคั่วพริกคั่วกระเทียมนะ
ดูเหมือนจะมี
คั่วพริกกับกระเทียมฮะพริกกับกระเทียม
คุณตั๊กครับผู้ท้าชิงกำลังทำแจ่วปลาร้าหรือเรียกว่าแจ่วลวกนั่นเองนะครับเขาใช้ผักชีกระเทียมหอมแดงมะเขือเทศสีดานคั่วให้หอมจะนำแมงดาที่ย่างเนี่ยมาผสมนะครับปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาร้าเสิร์ฟคู่กับผักแกล้มนะครับในเมนูแจ่วลวกแมงดานาละครับ
ว้าวอันนี้อร่อยแน่นอนฮะจิ้มอะไรก็อร่อย
เฮ้ย
อันนี้
เดี๋ยวใส่แมงดาไปเลิศเลย
หอมเลยนะ
สมกับโจทย์ของเราเลยค่ะอาหารอีสานรสแซ่บค่ะ
ในขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับย่างตัวเป่งเลยนะครับ
โอ้โหตัวเป่งเลยนะพองมาเลย
เชฟไก่คะเป็นยังไงบ้างแมงดานา
หอมมากเลยค่ะ
หอมมากวันนี้ทำเป็นอะไรคะ
วันนี้จะทำเป็นซวกแมงดาปลาทูค่ะ
ซวกแมงดาปลาทูแล้วปลาทูมันเกี่ยวอะไรด้วยคะ
ก็มันเข้ากันเพราะว่าแมงดาไม่มีเนื้อมีกลิ่นปลาทูมีเนื้อไม่มีกลิ่นก็เอามารวมกันมันก็จะได้เป็น texture ปลาทูแล้วก็มีกลิ่นแมงดา
เราจะสู้เขาได้นะคะเขานี่แบบว่าเป็นเทพส้มตำเลยนะ
คนอีสานก็เลี้ยงไก่มากค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะงั้นโชคดีนะคะโชคดีค่ะ
ขณะที่ผู้ท้าชิงครับ
นี่ปลา
โอ้
แมงดา
อันนี้คือแมงดาไอ้ตัวผู้แน่นอน
ใช่ครับ
ตูดแหลมใช่ไหม
ตูดแหลมนี่ไงตูดแหลม
เขาตามอย่างนี้เลยนะฮะอย่างที่เห็นอยู่นี่
โครกเลยอย่างนี้ต้องเรียกว่าโครก
แม่นางจ๋า แมงดานาเป็นอย่างไรบ้างถูกใจหรือเปล่า
ถูกใจหลายๆค่ะกินเป็นหลักเลยค่ะ
ปกติเอาไปทำเป็นอะไรบ้าง
ก็เป็นทำน้ำพริก
ทำน้ำพริกอย่างเดียวแต่วันนี้ต้องทำ2เมนูเลยนะแล้วจะทำอะไรบ้างครับ
ลาบปลาดุกแมงดานาค่ะ
ดูน่าสนใจแล้วเรามั่นใจไหมว่าเราจะชนะทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
ชนะแน่นอนค่ะ
ไหนเชียร์สิชนะแน่นอนไหมครับ
ชนะแน่นอนด้วยค่ะ
สู้ๆครับ
สู้ค่ะสุดใจเลยค่ะ
น่ารักน่ารัก
ในขณะที่เชฟกระทะเหล็กครับ
โอ้โหนี่
ก็เอาตัวที่ย่างครับใส่ลงไปในครกเลย
ใช่
คือเขาแกะขาแกะหัวออกเอาแต่ตัวนะฮะ
ถูกต้องเลย
คุณแม่ครับเชฟกระทะเหล็กได้โขลกพริกหนุ่มหอมแดงกระเทียมพริกจินดาแดงที่นำไปย่างไฟไว้แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาทูแล้วก็ใส่แมงดาย่างลงไปโขลกให้เข้ากันดีปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวนะครับเพื่อจะเป็นน้ำพริกปลาทูแมงดาเสิร์ฟให้ทานพร้อมกับผักกาดขาวลวกแตงกวามะเขือเทศกะหล่ำปลีในเมนูซวกแมงดากับปลาทูละครับ
เป็นการตำคล้ายๆเหมือนป่น
เข้าใจ
น้ำพริกป่น
ผู้ท้าชิงครับ
ตอนนี้แม่นางเริ่มใส่ข้าวเหนียวแล้ว
ข้าวเหนียวของป้านางมาแล้ว
ข้าวเหนียวไหมคะว่าข้าวเหนียวเรียงเม็ดสวยงามมากเลยค่ะ
เชฟผู้ท้าชิงแกมีความเป็นอีสาน
ครับ
แกไม่ลืมเล็กๆน้อยๆด้วยความเคยชินนั่นเอง
โอ้โหนี่ฝั่งเชฟกระทะเหล็กบ้าง
เชฟกระทะเหล็กครับโอ้
น่ากินมากขอบอก
จัดสำรับแบบไหนครับ
อันนี้กินแล้วอิ่มเลยฮะ
โอ้โหดูผักมีแบบสองแบบเลยนะฮะ
จัดใช่
และ 5 4 3 2 1 และเสิร์ฟเมนูที่ 2 เชิญครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line@
Heliconia H Group.